มาถึงเฉิงตูแล้วอย่าลืมแวะมาดูแพนด้าอ้วนๆได้ที่ตู้เจียงเยี่ยนรถไฟความเร็วสูงจากสถานีซีพูมาแค่1ชั่วโมงดีมาค้างที่นี่1คืนแล้วเพราะว่าจะมาดูวันนี้เขื่อนโบราณอายุมากกว่า
ขึ้น ส่วน เขื่อน
2,000 ปีเป็นทั้งสถานที่ท่องเที่ยวเป็นทั้งมรดกโลกคู่ควรกับการมาสุดๆใครอยากได้ที่พักจึ้งๆเดี๋ยวมารีวิวต่อใครที่จะมาดูน้องแพนด้าแนะนำให้มารอบเช้าสุดไปเลย
ใคร ใคร เพราะว่า
พอน้องกินอิ่มน้องก็จะนอนหลับคือถ้าดีมาสายกว่านี้นิดนึงนะน้องหลับหมดหลับนี่มาถึง10โมงน้องหลายๆตัวก็ยังหลับไปแล้วโชคดีมีน้องอีกหลายตัวยังเดินเล่นแล้วก็กินข้าวอยู่น่ารักหนุบหนับไปหมดค่าเข้าคนละ55หยวนสแกนซื้อได้เลยดีมาสแกนซื้อที่หน้าทางเข้าส่วนใครจะซื้อจากทริปก่อนก็ได้เพราะว่าตอนเข้าใช้แค่พาสปอร์ตหลังจากนั้นก็คือเดินเดินเดินแล้วก็เดินเดินเยอะมากเดินเยอะแบบไม่ทันได้ตั้งตัวที่เห็นต้นคลิปก็คือเดินจนเอาเสื้อออกอ่ะก็คือแบบไม่หนาวแล้วอะโดยเฉพาะตรงแพนด้าแดงก็คือเดินไต่เขาขึ้นไปเลยค่ะ
ค่ะ หมด นี้ยัง อ้วน เลย ได้ โดน ตัว โดย ถ้าใคร
มาแบบ one day trip ลงสถานีหลี่ตุ้ยกงเยว่ออกมาจากสถานีนิดเดียวก็จะเจอแพนด้าเซลฟี่คือน้องแพนด้าตัวใหญ่ๆที่ถือกล้องเซลฟี่นอนอยู่นั้นหาถนนเราก็เรียกตีตี้มาถึงตรงเนี้ยแค่10หยวนต้องต่อรถอะไรเลยตีตี้จะเอาเรามาส่งอะตรงที่มีร้านขายข้าวซ้ายเดินเลียบฟุตบาทไปก็จะเจอทางเข้าจะประมาณ150
อ้วน ก็ จาก ไม่ เดี๋ยว น่า
เมตรได้ค่ะกับถ้าใครจะใช้ตีตี้แนะนำว่าเรียกรถแถวนั้นได้เลยเพราะตรงนั้นน่ะมันเป็นเขตที่ห้ามเรียกตีตี้จะเรียกตีตี้ต้องเดินหลุดออกมาจากเวิร์กนั้นประมาณ300เมตรคือไปส่งได้แต่ไปรับไม่ได้แอปขึ้นเป็นสีแดงว่าพื้นที่ห้ามจอดอะไรประมาณนั้นเห็นไหมหลายๆตัวคือน้องแบบหลับไปแล้วขนาดหลับไปแล้วว่ายังน่ารักส่วนตัวที่กินเก่งก็คือกินเก่งมากแพนด้าคืออะไรทำไมถึงต้องนอนกินไม่มีกระดูกสันหลังตัวนุ่มนิ่มมากอยากจับเฉพาะหูเล็กๆนั้นคือน่าจับมากจากเดินดูน้องแพนด้าตัวใหญ่ไปครบเราก็ถึงคิวน้องแพนด้าแดงถามว่ามาเดินคุ้มไหมคือคุ้มชอบน่ารักมาก complete ทริปจีนมากๆ
และ เรียก ถ้าจะ ใน เนี่ย อะ ดูเหมือน โดยปะ หลัง แต่ถ้า ชม น่า
น่ารักขนาดนี้ไม่มาดูได้ยังไงมาอันนี้อันเดียวไม่ได้ไปศูนย์อนุรักษ์ที่เฉิงตูเพราะว่าเวลาไม่พอที่นู่นก็จะมีแบบแพนด้าเด็กด้วยที่นี่ก็น่ารักเนาะดีว่าพลาดไม่ได้เวลารวมเบ็ดเสร็จไปประมาณ3ชั่วโมงน่ารักไม่ไหวแพนด้าแดงก็จะอยู่ในหุบเขาก็คือตามใจฉันเดินไปทั่วจะเจอเมื่อไหร่ไม่รู้แต่เจอแน่นอนก็แบบห้ามใช้เสียงดังเดี๋ยวแพนด้าตกใจ
ดี ที่ แต่ ใช่ ได้ เขา
ในคลิปหลักก็คือไม่ได้ปิดเสียงนะแต่เห็นป่าวว่ามันเงียบจนน่าผิดปกติเงียบจนเหมือนไม่ได้อยู่จีนเงียบจนเหมือนไม่มีใครมาเที่ยวแต่ไม่ใช่นะคนเยอะมากคนเยอะมากเยอะมากเยอะมากคนก็จะยืนออตามจุดที่มีน้องแล้วก็มีเจ้าหน้าที่ยืนคุมดูจนพอใจค่ะกลับอย่าลืมแวะไปห้องสมุดไม่ใช่ห้องสมุดนะมันคือร้านหนังสืออะที่มันตาลายตาลายปักหมุดไปที่ซูแนกมอลไม่งั้นนะโผล่ห้องสมุดประชาชนเลยจ้า
ปกติ ซึ่ง ใคร มัน ให้ ไป